สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กิ๊กจะพาทุกคนมาเดินเขาที่ Boise Idaho ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้อากาศดีหิมะไม่ตก เดี๋ยวเรามาชมความงามของธรรมชาติที่นี่กันเลยค่ะ และนี่ก็คือไกด์นำทางของเราเองนะคะ หุบเขานี้มีชื่อว่า Dry Creek Trail หรือหุบเขาอันแห้งแล้ง เส้นทางมีความยาว 22 กิโลเมตรเลยค่ะ รอบข้างก็จะมีธารน้ำที่น้ำแข็งได้ละลายไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังคงความเย็นเฉียบเอาไว้อยู่ ไปว่ายน้ำ ว่ายน้ำไหม
ไม่ได้
เมื่อมีธารน้ำก็จะมีต้นไม้ป่านะคะ วันนี้ได้ลองทานผลไม้ป่าที่มีชื่อว่า Rose Hip เป็นผลไม้ที่เกิดจากต้นกุหลาบป่าเองค่ะ ก็มีวิธีการทานสุดแปลกนะคะ ก็คือต้องบีบเอาเจ้าเมล็ดข้างในออกให้หมด ก่อนที่จะทานเปลือกข้างนอกค่ะ
Whoa, that looks crazy. Something like a raisin? Does it smell like a raisin?
Tastes like dried fish.
Really?
มันชื่ออะไรนะ
It's some rose.
Rose ต้องเอาเมล็ดออกแล้วก็กิน เบอร์รี่ป่านะคะ ไม่เคยกินมาก่อนเลย แต่พี่เขาบอกว่ามันกินได้ เปรี้ยวๆนิดนึง แต่ว่ามันเหนียวเหนียวเหนียวติดมือ มาเดินป่าครั้งแรกก็เตรียมน้ำเตรียมขนมมาจนเต็มกระเป๋าเลยแหละค่ะ วันนี้ก็กินไม่หยุดตลอดทางเลย ถึงธารน้ำจะเย็นจัดแต่ก็มีปลาอยู่ไม่น้อยเลยแหละ
I saw another one swim by him. Yeah, I bet it'd be pretty easy to catch a fish here.
เห็นน้องหรือยังเอ่ย น้องชื่อว่า Rainbow Trout เป็นญาติกับปลาแซลมอนนะคะ รสชาติคล้ายปลาแซลมอน แต่วันนี้เราจะไม่กินน้อง1วัน และนี่ก็คือหมีกริซลี่ที่กำลังรอดักจับปลาแซลมอนอยู่บริเวณต้นน้ำค่ะ ความสูงของเส้นทางเดินเขา Dry Creek Trail มีความสูงอยู่ประมาณ 677 เมตรเลยละค่ะ ถึงจะสูงขนาดนี้ก็ยังมีหมู่บ้านแล้วก็สิ่งปลูกสร้างอยู่บนภูเขานี้ จนถึงยอดสุดของภูเขาเลย หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอเดินเขาวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็ขอจบคลิปไปก่อนเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามให้กำลังใจ รอชมคลิปหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ